เอาละครับทุกคนครับ อันนี้เป็นการลงแรงนะครับ ซึ่งเพื่อนเราก็แรงสูงพอสมควรนะครับทุกคนครับ เราต้องเก็บให้ได้นะครับ ฝั่งนี้มี อ่าทนายเป็นตัวปั่นนะครับ ทุกคนครับ เราต้อง เก็บทนายให้ได้ก่อนแล้วนะทุกคนนะ ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ ไม่มีคนนะครับ ไม่มีคนนะครับ มาตู้แรกก็ว่าวแล้วครับทุกคนครับ มาตู้ที่สองครับ เห็นแล้วครับทุกคนครับ ทนายครับทุกคนครับ เห็นทนายแล้วครับ เขาวิ่งไปนู่นครับทุกคนครับ เขาวิ่งไปนู่น ภาพเขาให้แผลแรกครับทุกคนครับ สำหรับคุณทนายนะครับ รับไปก่อนหนึ่งแผลนะครับ ทุกคนครับ เก็บแต้มไปครับทุกคนครับ เขาโดดไปทางไหนครับ เขาโดดไปทางไหนครับ พยายามมองหาตามรอยเท้าครับ เขาเดินเข้าไปในบ้านหรือเปล่าครับ เท้าครับ เขาเดินเข้าไปในบ้านหรือเปล่าครับ เออเออเขาเหมือนเขาขึ้นไปข้างบนครับทุกคนครับ เหมือนเขาขึ้นไปข้างบน อ้าว เขากระโดดไปฝั่งนู้นครับ ออกมาทางนี้ก่อนครับทุกคนครับ อืม เขาหนีรอดไปได้ครับทุกคนครับ เขาหนีรอดไปได้ เอามาเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับทุกคนครับ พยาบาลเรียกร้องความสนใจครับทุกคนครับ พยาบาลเรียกร้องความสนใจแต่พี่ไม่เอาครับ พี่จะเอาทนายนะทุกคนนะ เรามันรักเดียวใจเดียวครับทุกคนครับ เรามันรักเดียวใจเดียว แต่ไม่รู้ว่าเขาหนีไปไหนแล้วครับทุกคนครับ เหมือนหลุดรอดไปได้ เหมือนหลุดรอดไปได้ งั้นไปที่ตู้อื่นก่อน อ้าว เห็นแล้วครับ เห็นคุณทนายแล้วครับทุกคนครับ หลบมาตรงนี้นี่เองครับ แหม ป้าบ ป้าบก็ให้ไม่โดนครับทุกคนครับ ล่วงไปครับทุกคนครับ ล่วงไปครับ รับไปหนึ่งแผลสำหรับคุณทนายนะครับ ทุกคนครับ แถวนี้เขามีเพื่อนช่วยครับ แต่เราต้องรอก่อนครับ เราต้องรอก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนนะครับ นู่นครับ เห็นแล้วครับ เห็นเพื่อนเขาแล้วครับ ฟาดไปครับทุกคนครับ ปั้งเข้าให้ครับทุกคนครับ อือหือ ภาพเข้าให้ครับ ช็อกขีดสูตรไปครับ ล่วงไปสองนะครับ ทุกคนครับ แต่ฝั่งนู้นเข้ามาช่วยกันครับ ทุกคนครับ มาช่วยกัน อย่าให้คุณทนายหนีรอดไปได้ครับ ภาพเข้าให้ครับ โดนไปหนึ่งแผลครับทุกคนครับ แหม อือหือ เขาพยายามจะหนีไปครับทุกคนครับ เขาพยายามจะหนีไปครับ แหม เขาดัน หนีรอดไปได้ครับทุกคนครับ ล่วงไปสามครับทุกคน แต่คุณทนายลุกวิ่งครับทุกคนครับ คุณทนายดันลุกวิ่งครับ อย่าให้คุณทนายหนีไปได้นะทุกคนนะ อย่าให้คุณทนายหนีไปได้ อือหือ คุณทนายเขาวิ่งเร็วเหลือเกิน เขาวิ่งเร็วเหลือเกินครับทุกคนครับ เขาวิ่งเร็วเหลือเกิน เขาซ่อนอยู่นี่ครับทุกคนครับ เขาซ่อนอยู่นี่ ที่จะมาให้คุณทนายเขาหนีไปครับทุกคนครับ ป้าบเขาให้ไม่โดนครับทุกคนครับ ไม่โดนครับ แหม อือหือ เขาแบบมีอะไรก็ไม่รู้ ป้าบ ป้าบเขาให้ไม่โดนครับทุกคนครับ แย่แล้วครับทุกคนครับ ลดพลังงานลงก่อนครับทุกคนครับลดพลังงานลงก่อน ลดพลังงานลงก่อนครับทุกคนครับลดพลังงานลงก่อนคุณทนายหนีไปได้เหรอ หนีไปได้เหรอ ไม่นะทุกคนไม่นะ ฝั่งนู้นหนีกันไปได้ครับทุกคนครับ ช่วยเหลือกันดีเหลือเกินนะทุกคนนะช่วยเหลือกันดีเหลือเกิน อืมต้องตามหาแล้วครับทุกคนครับต้องตามหาแล้วครับใช้ตัวเร่งการเข้ารหัสแล้วนะทุกคนนะใช้ตัวเร่งการเข้ารหัสแล้ว แถวนี้ไม่อยู่ครับคุณทนายเขามองเห็นเราได้ไงเรื่องของเรื่องนะทุกคนนะเพราะงั้น เสาสั่นอยู่เสานู้นครับทุกคนครับ รีบไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนเลยครับทุกคนครับ รีบไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนเลยครับ มาแล้วครับทุกคนครับมาแล้วครับ ไม่เจอคุณทนายครับทุกคนครับเจอเป็นคนนี้แทนนะนะเออ อือหือเขาใช้ skill ครับทุกคนครับเขาใช้ skill เจอวิ่งวนครับทุกคนครับปาบเขาให้ไม่โดนครับทุกคนครับ ปาบเขาให้ครับโดนไปหนึ่งแผลครับทุกคนครับวิ่งอยู่ฝั่งนู้นครับทุกคนครับทางนู้นน่าจะเป็นหมอครับทุกคนครับ ทางนู้นน่าจะเป็นหมอนะ ตกมาตรงนี้ครับ แหม ไม่โดนครับทุกคนครับอือหือ ปาบเข้าให้ครับทุกคนครับล่วงไปคนที่สองครับคุณทนายยังวิ่งหนีอยู่นะเออแต่หมอวิ่งไปทางนู้นน่ะน่าจะเป็นคุณทนายแล้วล่ะ น่าจะเป็นคุณทนายแล้วล่ะ เราจังหวะนี้ครับทุกคนครับ เราต้องรีบไล่เครื่องก่อนนะทุกคนนะต้องรีบไล่เครื่องก่อนครับ หาเครื่องให้เจอก่อนครับทุกคนครับ เครื่องไหนครับ เครื่องไม่สั่นไหวเลยโอ้โหเหลือเครื่องเดียวแล้วครับทุกคนครับเสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้ว หายากเลยครับทุกคนครับหายากเลยครับทุกคนครับเออ ทางนู้นครับทุกคนครับทางนู้นครับ อืม ไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วครับ ไม่โดนครับทุกคนครับไม่โดนอือไม่โดนครับ แม่ ไม่โดนครับทุกคนครับโอ้โหเก็บยากเหลือเกินเก็บยากเหลือเกิน อืมโดนครับโดนเราอะโดนครับทุกคนครับ เราโดนครับเพราะฉะนั้นเราต้องกดครับ ตั้งเขาให้ครับ อา เปรี้ยงเขาให้ครับทุกคนครับโดนไปหนึ่งแผลครับ แต่ว่าเป็นคุณพยาบาลครับที่โดนครับทุกคนครับหัวนู้นไม่โดนครับ พังเขาให้ครับไม่โดนครับทุกคนครับ มาจังหวะนี้ครับ ป้าบเขาให้ครับเป็นคุณพยาบาลที่ล้มลงนะทุกคนนะเป็นคุณพยาบาลที่ล้มลงครับ เขาไม่ลุกเองแน่นอนครับทุกคนครับเราต้องทำลายสิ่งกีดขวางตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนครับ ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับ เดินไปทางนี้ครับทุกคนครับเดินไปทางนี้นะ เราพยายามจะช่วยกันครับ ป้าบเข้าให้ครับทุกคนครับร่วงสองครับแตกหนึ่งครับทุกคนครับแม่ คุณหมอครับคุณหมอรอถ่วงเวลาเราอยู่ครับแต่ว่าคุณทนายอยู่ไหนไม่รู้ครับมีคนอยู่ใกล้ๆนะทุกคนนะ มีคนอยู่ใกล้ๆอยู่ครับ เราจะซ่อนอยู่ทางไหนครับเราพยายามเช็คด้วยหูครับทุกคนครับ เราพยายามเช็คด้วยหูนะ ป้าบเข้าให้ครับทุกคนครับเขาวิ่งหนีแล้วครับเขาวิ่งหนีแล้ว หน้าต่างแน่นอนครับโอ้ยติดครับทุกคนครับแหม เล็งไม่แม่นครับทุกคนครับ ป้าบเข้าให้ครับทุกคนครับคุณหมอลุกเองไปแล้วครับติดเฟสแล้วด้วยครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอีกคนนึงครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นอีกคนนึงครับ ซ่อนอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะทุกคนนะซ่อนอยู่ตรงไหนไม่ทราบครับ เออ รอช่วยเพื่อนอยู่แถวนี้อยู่นะทุกคนนะ นั่นครับทุกคนครับเจอแล้วครับทุกคนครับ เจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับเออ อยู่ตรงนี้ครับ อือหือ โดนไปครับทุกคนครับร่วงไปแล้วทุกคนนะบุรุษไปรษณีย์นะครับ เขาน่าจะลุกเองได้ครับทุกคนครับ เก็บบุรุษไปรษณีย์ก่อนดีไหม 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 ประตูนู้นครับทุกคนครับ เราคิดว่าเขาน่าจะไปประตูนู้นครับทุกคนครับ ถ้าเลือกผิดประตูนี่คือจบเลยนะถ้าเลือกผิดประตูนี่คือจบเลยนะครับถ้าเลือกผิดประตูนี่คือจบนะครับ ถูกประตูครับทุกคนครับแหมแต่ประตูเปิดเร็วเหลือเกินอือหือคุณทนายออกไปได้ครับทุกคนครับตายห่าละทุกคน ตายห่าละ อีกคนนึงครับทุกคนครับ อีกคนนึงครับเอาเจอแล้วครับคุณหมอครับคุณหมออยู่นี่ครับ เออเจอคุณหมอแล้วครับ อยู่แถวนี้ครับทุกคนครับ อ่ามาพับใส่เราครับทุกคนครับมาพับใส่เราครับเก็บแต้มพลังงาน เราไว้ครับทุกคนครับเก็บแต้มพลังงานเราไว้ อาบเข้าให้ครับทุกคนครับเรียบร้อยครับเก็บไปสามนะทุกคนนะแม่แต่คุณทนายดันหนีไปได้นะครับทุกคนครับ เสียเลยนะเสียเลย